ครับบรรยากาศกินข้าวแลงมื้อนี้ครับผม ยังพอ แซ่บบ่
ตำม่วงแซ่บทั้งแซ่บทั้งสม มันแก่น้ำส้มมันหลาย
ครับม่วงพอทั้งม่วงทั้งแซ่บทั้งสมครับ
ลงจุ่มน้ำป่นกัน
ครับมีป่นกบครับมื้อนี้ ครับป่นกบ ใส่แมงดาครับ ฝีมือแม่นี่ฝีมือพ่อครับตำบักม่วงปลา
ใช้ปลาร้าสองตอน
แล้วก็อันนี้ครับปิ้งปลาทู ป่นกบนี่กินกับส้มผักกับลวกผักนี่ครับสุดยอด ตำม่วงก็กินกับได้ เดี๋ยวผมขอกินก่อนครับไปล้างมือแป๊บนึง ไม่ตึงมาใช่ล่ะ
อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวเรากินข้าวอาบน้ำอย่างเดียว
ครับมื้อนี้ โซ่เสือใหม่ครับ มันเป็นสกรีนบ่ติดเด้อครับตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ครับให้มันเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกเก่าๆจักหน่อยครับผม พอใส่บ่ได้ดอกพอใส่ได้บ่พ่อ ซื้อเบอร์เท่าไหร่พ่อ XL บ่ ให้พ่อจักตัวครับ ครับข้าวเหนียวร้อนๆก่อนจะตึงเลย
มันปัดข้าง
ยำป่นกบครับ ข้าวร้อนๆโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ผมครับ เอาไปยังครับป่นกบก็ผมครับ อยากไปครับไปกินโดยป่นกบ สุดยอด
ไปสู่ตำม่วงปลาก็ได้
กระมวงพอครับบ่
ทั้งสมทั้งเค็ม
ต้องสมต้องเค็มบอกว่า
เรื่องแซ่บ
ลองกับดอกบักอือครับ ฮ้อนๆ รอมันเย็นก่อน
แกงมัน ข้าวแกงนะมัน น้ำส้มมันหลาย เค็มปรุงไปเลยไปมันเลย ส้มกับไปมันส้มเค็ม
หวาน อ่ะไม่เอา
ลูกหลานไปทางไหนล่ะ
ปั่นน้อยข้างนอก โคตรสุดยอดมากป่นกบ ครับมาครับ สุดยอด ก็มะเขือต้มมาที่นึง แค่แล้ว
เป็นปลาแดกดิ
ตำหมูปลากินไปกินมาสุดเลยว่ะ
ข้าวแซ่บป่นกบอยู่ ข้าวชิมตำม่วงหอย
แซ่บบ่ป่นกบ
แซ่บ
นั่นว่า
แซ่บป่ะแม่
มันนึงกันว่า
เดี๋ยวชิมตำมะม่วงพอก่อน พอว่าเปรี้ยวพอ ตำมะม่วงใช่ไหมแข็ง
ตำแบบเด็กหน่อยใส่น้ำตาลไปน้ำ
แซ่บป่ะครับสม
กับผสมใส่น้ำตาลแต่ว่ารสชาติมันไปธรรมชาติ
ตามมาปิ้งปลาทูห่อน ยอดอยู่แล้ว
ดอกมือแซ่บ
เอาคือหวานหวาน ครับ ห่อนเลยปลาทู
กระดานบ่ได้ใส่น้ำปลาคือกันธรรมชาติ
กลับมา ปลาทูคือแบบแซ่บแล้ว
หวานแท้
พอจากตอนครับพอดี
งำละเอียดเนาะ
เครื่องตอน
ผักใส่
กลับมา ก็ผักอยู่ นี่ก็ลำครับ
เพิ่งกินไปน้ำลีตาไปน้ำ
อย่างนี้นะ มึนตาขึ้น
นี่เอาผักครับสุดยอด
แซ่บจนบ่เห็นตาแล้วล่ะ ได้แต่แซ่บคือเก่าหมูป่า
ป่นกบกับบักแข่งเบิ่งครับขึ้น
ผมหากินยากเลยช่วงตะเกาโอ้ย อยู่หาบ่
แข่ง
ใจกิน
ลูกว่าอยากป่นกบพอดีเดี๋ยวนั้นก็มาขาย เขาจับกับมันอยากก่อน ตรงหน้า
กบหน้าครับแซ่บมาก
ตรงหน้า
กินเพลินมันก็แซ่บ มันดีดีปานใดนั่นไปสับเอามัน
ไม่มึงอยากว่าหอมมันเลยจะแซ่บครับ
มันย่านตายดีนะใส่ เอาเทียมไปสับ
เรื่องมนุษย์เนาะ
กบกับสมผัก หวานลำ
มันยังดีอยู่ใส่กับบ่ยังหาเสียมสับเอาเบิด
ลูกแข็งๆยำด้วยครับ
ระวังกระดูกนะ เอามา กระดูกกบบ้านแข็ง ทำให้กระด้างไม่ไง
แต่ว่าเอิญแซ่บ เอิญหวาน ปั้นไทยแล้วแม่ ข้างนอก ตอนบ่มันเหมือนนี้เนาะแม่เนาะกบ
กบบ้านกับมันเด้
บอก
มันกินอาหารดีคือกบเลี้ยงเนาะ
คือกันกับปลาดุก แต่ว่ามันจะมีความแซ่บ นัว
ทูกับพี่โตครับ แซ่บเพียงปลาทู ข้างมันยกลงขางมันครับออก ปิดกี่แห้งแสบปลาทู มาครับ ลวก ทำได้แต่หมกมองครับ สุดยอดครับ ครับดี ปลาทูมันแซ่บ มันโดนกินโดนแซ่บครับ ไปกินน้ำโดนกินเพื่อนหนึ่งกินปลาทู สุดยอด สดจะเข้ามาแม่คน เข้าใจว่า ครับเครื่องในมัน ข้าวซอย มาแล้ว
แซ่บกว่าก้อยงัวบ่
ข้าวต้ม
ให้ไปบอกพวกเขาดีบ่
อืมมัน
มันพี่น้องเขาดีดิ
อืม
ไม่เปื่อนเลย เลยใหม่นี่ กล้วยครับ แอปเปิลเจ้าบาทแอปเปิลทำ
50
50 บาทครับ ในแปดลูก แซ่บผีปลาทู งานอยู่ไหม
เอาแต่งไป
บอก เพื่อแต่งพวกหนูอยาก
เรามาเกี่ยวจันเนี่ย
บอก งานแต่งอีกวันครับมึง
พันหนึ่งเนี่ยไม่บอกตั้งแต่
ยัง ตัวผัวทั้งเลยนะ
จัก ยังไม่ได้โทร
เอาครับ
ไม่ได้โทรตำรวจ
ต้มมะเขือป่นเพื่อ ยังไง
ซึ่ง
ขนม ทอดกล้วย
ทอดมันมา ผสมมาทั่วก็
มื้ออื่นผมพอดีมาคน ทอดผัก
มันสมแล้วมันก็มันมีอันสมอันเป็นบ่เป็นเด้อ
เอามาแม่นลูก
มีอันเป็นอันบ่เป็นอยู่ เอาปลาปิ้งปลาทูกับตำบักม่วงแซ่บเข้ากันครับ ป่นก็แซ่บ เอาอิ่มบ่ ทำแบบสามอย่าง
ก็มันไม่กัดหมอคนนี้
จุ
ทางน้ำมาเลย ทางน้ำเลยเด้อ เรื่องมันนอนเลย
โอ้ยก็เป็นตัวหวานครับ
หวานเนาะ
กล้วยบ่
กล้วยหวาน
กล้วยหวาน ผมแซ่บขี้ปลาทูครับ รู้ตัวหน่อยขี้มันแซ่บนัว บ่ขมครับ แต่บ่เขาเจ้าเฮ็ดปลาแดกเลย ขี้ปลาทู
นัวเนาะ
นัวครับ
ทะเลมันนุ่ม ตลาดแซ่บ แซ่บตัวตรง
กินผู้เดียวเขาสิว่าติบหนึ่งครับจะเอาติบหน่อยนะ ติบเขาผู้เดียวนั่นน่ะ บ่เห็นแต่ก่อน
เขาตู้เขาบอก เขาไม่ได้ แล้วแต่ไปวัด
ติบเขาไปวัด แน่นแล้วขึ้น
แกงมันเสื่อม
แข็งสด
มันเขาเขียวแม่ง
อืม กินไปแล้วต้มขึ้นมัน ออกมา
ที่ปันพอผู้
อุ้ย
กินรวดจะได้มัน
หลักใส่กินมาก
วันคือ
กินรวด
ยังแนะนำมัน
อยากกินปลาทู
มีเงินหยังเขาหันมาให้มาบ่
ก็ยังพ่อมอง น้ำอ้อยเขาเนี่ยมันเห็นมันใส่เบิ่ง
รถไถ
เจ้าหอยไว้ตรงนั้น กดอยู่
ยำเบิดหัวปลาทูแซ่บครับ
เนี่ยเขาก็ที่แซ่บเนาะ
ครับเนาะ
บ่เข้ม
ปลาทูแซ่บปลาทูหนูทำอย่างที่เรากินนู่น นัว กินมันแซ่บ
3 ขีด 50
ก็คือเนาะ
มันซื้อมาใส่บาตร น้ำ อ่าให้มันกู้ เอา ก็มาสองตัวก็ถึงมาหมดเลย
ชิมกล้วยบานก่อน
ทุกเปียกครับมันหวานครับ
อืม
หวานครับดีครับ
มันเป็นขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้เถ้า
ผมก็
หมูขาวหมูหวาน
กล้วยหวานครับอี
มันไข่ขี้เถ้า เปิดตู้เย็นมาหวาน
สุดยอดครับ
กินง่ายๆซื่อๆอยู่
แต่พอกินน้ำอ้อยกับเขา น้ำอ้อยพอ ครับน้ำอ้อย แซ่บมากครับนี่ ปั้นยังไงวะ หาย น้อยนอนหลับอยู่เหมือนที่เดิมรุ่นนี่ เข้ามาแล้วแม่ มาเร็วๆจนจะพานอนแล้ว เข้าบ้านเลยนะไป เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ นอนหลับผู้เดียวเว้ย ว้าย เลย เอฟ
เราเมื่อยรถรถหนู
เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปคลิปหน้าครับ ปั้นไปนอนเล่นข้างนอกคนเดียวเลย